เรามีเตียง king size ให้ลูกค้าสวีวีได้อย่างเต็มที่ แต่ถ้าคิดว่าเร้าใจไม่พอ เราก็ยังมีโซฟาขนาดอาจดูไม่ใหญ่มาก แต่ลูกค้าก็สามารถเล่นท่ายากได้แน่นอน เรามีตู้เสื้อผ้าและช่องใส่ของมากมาย ขนาดอาจไม่ใหญ่พอให้ซ่อนคนหรือชูรัก แต่ก็ใหญ่มากพอให้ซ่อนเงินเมีย หรือของที่สั่งมาแล้วไม่อยากให้ผัวรู้ แต่เรารู้ คาที่เบื่อจูจีกันแค่บนเตียง แต่ก็กลัวที่จะออกไประเบียงข้างนอก เรามีเคาน์เตอร์ที่กว้างและยาว ไม่ว่าคุณจะขึ้นไป1หรือ2เรารับประกันความตื่นเต้น แต่เราไม่รับประกันการตกลงมานะจ๊ะ ห้องครัวกระจกกั้นกับห้องนอนเป็นสัดส่วนกลิ่นไม่มีหลุดเสียงไม่มีเล็ดลอด คุณสามารถร้องเพลงในครัว ไม่ต้องกลัวว่าจะมีผัวแก่แค่ทำอาหารให้กินได้ก็พอ ห้องน้ำเรามีโซนแยกแห้งเปียกชัดเจน เหมาะสำหรับมีกิจที่ต้องเข้าห้องน้ำพร้อมกัน อีกคนจะอาบน้ำอีกคนจะขี้ก็ไม่มีปัญหา กระจกในห้องน้ำมีช่องใส่ของมากมาย กระจกบานใหญ่จนอดไม่ได้ที่จะถามกระจกว่ากระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปฐพี อุ้ย ตกใจความหล่อ เป็นยังไงบ้างครับกับโครงการนี้ มีแฮปก็ต้องมีปี้ เพราะนี่แฮปปี้คอนโด